มา นี่ มาถูปุ๊บ เฮากระดกลงสิปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เวลาเฮาเอาดึงหลบมา เฮาก็บ่ต้องให้มันไปสุยคมตัวนี้นะ จั่งซี้ก็ได้ จั่งซี้ก็ได้ มันอยากช้า จั่งซี้มันสิเร็วขึ้น วืบ ถูไป วืบ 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 ลองเบิ่ง มันบ่มีสูตรตายตัวดอกครับ
ถนัดไผถนัดมัน
ลองเบิ่งครับ นี่ ตัวนี้ไม้ได้มาจากตลาดครับ เขาเฮ็ดขาย 30 บาท ไม้กับผ้ายีนเย็บไว้ เฮาก็ถู ถู ถู ถูให้มันติด ปึ๊บ แต่ว่ามีดเฮาต้องฝนมาแล้วนะครับนี่ ลับคมมาแล้ว บ่ให้มีขี้ยางติด ให้สะอาด ถูไปหน้าอย่างเดียวครับนี่ ถูไปทางหน้า ถูไปทางหน้า ถูไปโลดข้างเลื่อย ปีกนอกปีกใน นี่ที่สำคัญนี่ข้างเลื่อยนี่ หม่องเพิ่นสิถืกกับไม้กับหน้ายางนี่ ข้างตรงนี้ ข้างนอก ข้างนอกกับข้างใน ข้างในสิให้คมๆ ไว้ครับนี่ ปึ๊บ มันก็ถูด้านหลังบัดนี้ แต่คมตรงนี้นี่ ผมลับคมไว้ให้มันตบลงเข้าไป จับหินมาถูจั่งซี้ครับ นี่ล่ะ ฮอยขาวๆ นี่ ให้คมจากนี่ลงมานี่ คมๆ ครับ เพราะว่าคมมันสิกินไม้แค่ส่ำนี้ บ่ได้กินเต็มหน้าดอก เฮาก็ถูแต่หม่องนี้ล่ะ หม่องให้ลับคมไว้ เหลาเลื่อยแหน่ ครับ เอาอีกรอบหนึ่ง เหลี่ยมแป๊บ ลองคมครับ เงาวิบ อ่ะ ลองคมครับ บัดนี้เช็คคมเพิ่นเบิ่ง เกาะมือ คันว่ามันเกาะมือมันก็เกาะอยู่ดอกครับ ผมว่า แต่ว่ามือกับเปลือกไม้นี่มันต่างกันนะครับ ยางแต่ละสวน